ไอไล อีกทั้งเลย
เอาแล้วด้านนี้ก้อนโหดก้อนแบกโอเค
Legend Never Die
ฮีโร่เนเวอร์ได
ไม่มีการเล่นโซเฟียนแบบกระชับ แต่โรงเรียนเก่าอย่างใช่อะ แต่ยังอันนี้ยังดูดีนะ
มันจะรวบ
ดูตอนที่อยู่โรงเรียนเก่าเนี่ยโอ้โหอย่างใช่
มันจะรวบกูไปข่มขืนไหมเนี่ย
นี่พี่ดูหรือเสพ
โทษได้ปะล่ะ
ฮะ
ขอโทษได้ปะล่ะ
ให้อภัยแต่อย่าลืมมาคืนด้วยนะ
อภัยพ่อมึงเป็นของไงให้แล้วก็คืนไงไอ้เหี้ย
เอากูให้แล้วมึงก็ต้องคืนกูดี
ตลกไอ้สัตว์
นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ยถ้าใครมันทิ้งดีกว่าช่างหัวแม่งไงทิ้งเที่ยว
ช่างหัวไหม
ได้บอกแว้งเฉย
ก็ไม่บุกบนนี่หว่ากูมาทำอะไรตรงเนี้ย เห็นกู
มันอยู่ไหน
ข้างล่างเลย
บอมอยู่ไหน
ไปก่อนลบก่อนลบกูมี skill เพื่อนก่อน
บอมอยู่ไหนก็
อ้าวถามมิ่ง
หมาใคร หมาใคร
เมาส์หลอดไหนเฮียไหมไม่ค่อยอยากเล่น เมาส์แม่งหลอด
ว่าแล้ว โอ้ไอ้สัตว์เอ้ย
Last operator standing.
ยิงไม่ทัน
โตเกียว วาตาชิวะไคเดสกา
โอ้หันหน้า โอ้มัน เอากล้องมาล่อไอ้สัตว์
All friendlies have been.
ตาผีชีประชาน่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยนัดเดียวหลับ
แบะ เอาเอสก็มึงรู้อะ
เอ้าไอ้ที่กูบอกกูไม่รู้ กูพูดตอนไหนว่ากูรู้
ที่เขาเล่นไหน
ไม่รู้
ไปเลยเพนไทเซอร์
ใครหน้า
ไอ้สัตว์เอามาดูเอาลูกซองมาใส่จิวด้วยเป็นไง
ไม่ธรรมดา
แล้วแต่กูว่าใช้นะ
ของจริง
อีกิบอะไรจะ4-5เอ้าไปแล้ว เก่งจริง
ไปแล้วหนึ่งว่ะ เราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่า มันลื่นนะ
ด็อกกำลังวิ่งมาตายแล้ว แม่ด็อก
หรือบุยทางดีวะ บุกทางด้านหน้าไปก่อน
น็อกตัวนึง
ไปทางนี้ไปทางนี้ตัวนึงไปทางนี้ตัวนึง
งั้นกูไปบุกทางหน้าแล้วนะ
สองตัวไปดิ
ได้หมดสวย
เฮ้ย
โอ้โหอีกตัวนึง
สองสามตัวไป
สวยสวย
เฮ้ยไอ้เหี้ยบักไอ้สัตว์ตกใจหมดไอ้แม่ย้อย
โอ้ยจะตาย
เอ้า ฮะ กูยิงหัวก่อน เอ้า
ฉันยิงก่อน
กูยิงหัว
ยิงก่อน
กูก็ยิงหัว
กูดื้อกูโผล่มากูยิงหัว
เนี่ยกูยิงหัว
ไอ้สัตว์
ลูกกูเปิดนะเดี๋ยวกูเปิดมึงตามมาก่อนกูล้มมึงแทงโอเคป่ะ
คือ เนี่ย พ่อตาย
โอเคอยู่ดีก็
กูลอย
อันตรายดี
เข้ากัน
นี่หาพ่อ
Insertion. Be advised, Op 4 has found a bomb.
หอนไอ้เนี่ย
<laughs> Yeah, boy.
มากันเต็มเลยวะ
ตายหนึ่ง เกือบตายยัดแม่
มันในนี้มันทำร้ายของกูทิ้งทุกอย่างแล้ว ทั้งโล่ทั้งไฟ ยัดทั้งสโมกกูให้กูอยู่ทำไมอะตา
One Op 4 remains.
ดีฟิวอยู่ด้านบนฮิบานะ
ตาย
อ๋อเพื่อนฆ่าตายเฉย
มึงไม่ต้องเล่นแล้วกูเรียกเหี้ยอะไรล่ะ เมาส์มันหลอนเมาส์กูมันคลิกขวาแล้วคลิกขวาค้างไม่ได้ชอบหลุดอ่ะกูจะไม่เล่นเกมก่อนแหละ
โอ้เฮ้ยสกิน แบ็คไอวะ
มึงก็ปรับไปในนี้ดิตัวทีไง
อยาก ไม่เข้าใจเลยจริงๆ
กูก็ถามว่า นะกูมักเองเดี๋ยวกู
กูนี่มัน
เก่งใช่ไหม
อย่าไม่โล
Op 4.
ไม่มีใครเด็ดบอก เขาบุกกันตรงไหนวะ อยู่ภายในใจเป็นเหมือนล้านคำ
อีไตคิง
บอกให้ตาฟังไม่ได้สักคำ
เกย
แพ้ได้เกินหรอวะ
อุ้ยเชี่ยทางนี้โอ้โทษ
Operator standing.
เราคิดวี่เอ้ยไอ้เชี่ยแบ็คเบียร์ระวังนะ
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสอง
แม่งนะแม่งหลบไอสัตว์คุย อะไรวะเนี่ยเข้าใจเลยจริง
เฮ้ย นี่ขนาดกูสุ่มวะเนี่ยโอ้ เจ้าต้องการกู
I want to play ugly guy hell I want to play
พอเจ้าต้องการกู เล่นตัวเดียวก็ตก
thank you very much
ๆเฮ้ยเปลี่ยนให้ไหมวะ
น่ารักมากจุบุจุบุ
Thank you for you
I love you
you know fucking oh no oh no no no
The bomb.
ไอ้เหี้ยมันเขียนว่า
no
HG แล้วกูนึกถึงแฮร์รี่พอตเตอร์ตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ
มึงจะเล่นเกมอะไรกันมันอ่ะเป็นไง
เราเล่นเรโบติก
เฮ้ยเราลังแพ้กันหมด
กล่องเราขนาดนั้น กูมีนี่ไว้อยู่ไอ้กันแจ้งเตือน กันหมาเข้า
ไอ้เหี้ยฟิวโอ้ย อินเตอร์เนชั่น
Op 4 last stop standing.
ว้า
รู้ยิงอะ
ก็ ใครว่าชื่อวะ
<laughs> ชิวจัดเลย
ไอเดสกา
ว้า
อี การพิชิตของเจ้านั้นข้าได้ไม่ลืม <laughs> ไอ้เหี้ยวิ่งไม่ตาย
<laughs> กูวิ่งไปรับกระสุนให้ก่อนไอ้เหี้ยกูไปรับกระสุนให้เพื่อนให้เพื่อนได้คิว
อะไรครับเนี่ย นายเป็นคนดีเนี่ย
ใช่แล้วดีไม่ห่างเหินด้วย
Smoke weed every day.